สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมที่ต้องการตรวจโควิด -19 แบบครบวงจรนะคะ กลุ่มปตท. เขาเปิดหน่วยคัดกรองและโรงพยาบาลสนามค่ะ มุ่งเน้นตรวจเร็ว แยกเร็ว รักษาเร็ว ที่บอกว่าครบวงจรนะคะคืออะไรบ้างก็คือเริ่มตั้งแต่ตรวจโควิดค่ะ ไปจนถึงเอ็กซเรย์ปอด ถ้าพบว่าเจอโควิดหรือว่าติดโควิดนะคะ ก็จะส่งตัวรักษาต่อไปค่ะ ท่านที่ต้องการตรวจโควิด -19 แบบครบวงจรกับกลุ่มปตท.นะคะ ลงทะเบียนได้เลยค่ะ โดยท่านโหลดแอปพลิเคชัน QQ นะคะ เลือกเมนูบริการสาธารณะ เลือกสถานที่ก็คือโครงการลมหายใจเดียวกัน สถานที่ Enco Terminal Enco Terminal นี่ก็คือเยื้องๆกับสนามบินดอนเมืองกรุงเทพนี้ค่ะ เขาจะมีวันระบุให้เลยนะคะ เลือกช่วงเวลาที่ต้องการเลยค่ะว่าต้องการตรวจกี่โมงนะคะ และ capture หน้าจอไว้นะคะ เพื่อแสดงกับเจ้าหน้าที่หน้างานค่ะ การตรวจนะคะจะเริ่มจากตรวจ ATK ค่ะ ถ้าผลเป็นบวกนะคะเป็น positive ก็จะส่งต่อไปตรวจ RT-PCR แล้วก็เอ็กซเรย์ปอดทันทีค่ะ คนที่ติดเชื้อโควิดก็เลือกได้ค่ะว่าถ้าอยู่ Home Isolation ก็จะได้รับกล่องพลังใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ และกลุ่มปตท.ก็จะส่งอาหารนะคะ ไปถึงบ้านท่านเลยค่ะตลอด 14 วัน หรือส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงค่ะ สีแดงนี่ก็คือว่าเป็น ICU สนามนั่นเองค่ะ โดยทั้งหมดนี้นะคะ ต้องย้ำเลยว่าไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ จากวันที่กลุ่มปตท.นะคะ เปิดหน่วยคัดกรองมาเนี่ยผ่านมาประมาณ 1 สัปดาห์แล้วเนี่ยสามารถตรวจได้นะคะวันละ 1,500 คน บางท่านเนี่ยลงทะเบียนแล้ว จองไว้แล้ว แล้วก็ไม่มานะคะ ก็ทำให้คนอื่นนั้นเสียสิทธิ์ในการเข้ามาลงทะเบียน ถ้าท่านผู้ชมลงทะเบียนไว้แล้วไม่มาตรวจนะคะ ช่วยกดยกเลิกด้วยนะคะ เพื่อให้คนอื่นได้ใช้สิทธิ์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยคัดกรองและโรงพยาบาลสนามครบวงจร End to End กลุ่มปตท.รวมด้วยคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และคณะผู้บริหารของปตท.ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.ทศพร สิริสัมพันธ์ ประธานกรรมการของปตท.เปิดเผยถึงการผนึกกำลังของกลุ่มปตท.ครั้งนี้ว่าปตท.และบริษัทในกลุ่มมีเจตนารมณ์ในการช่วยเหลือประชาชน พร้อมแบ่งเบาภาระของภาครัฐ จึงได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และพันธมิตรทางการแพทย์ จัดตั้งหน่วยคัดกรองและโรงพยาบาลสนามครบวงจร End to End ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกัน
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และบริษัทในกลุ่มมีเจตนารมณ์ในการช่วยเหลือประชาชน และพร้อมแบ่งเบาภาระของภาครัฐ จึงได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข จัดตั้งหน่วยคัดกรองและโรงพยาบาลสนามครบวงจร ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันขึ้น โดยมุ่งหวังที่จะมีส่วนในการลดการเสียชีวิต บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และหยุดยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 โดยเร็วที่สุด นอกจากนี้บริษัทในกลุ่มปตท.ยังได้คิดค้นนวัตกรรม ผลิตอุปกรณ์มาสนับสนุน ปตท.สผ.สนับสนุนหุ่นยนต์คาร่าในการส่งอาหารแก่ผู้ป่วย และหุ่นยนต์ฆ่าเชื้อ Externalizer UV Robot เครื่องฆ่าเชื้อโรคอัตโนมัติด้วยแสง UV สนับสนุนหมวกอัดอากาศความดันบวก ชุดป้องกันการติดเชื้อ
โครงการลมหายใจเดียวกัน ช่วงที่ผ่านมาก็มีช่วยบริจาคเครื่องช่วยหายใจออกซิเจนเหลว อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลกว่า 300 แห่งทั่วประเทศ การสนับสนุนการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม 7 แห่ง และมีการร่วมกับทางกทมในการจัดหน่วยฉีดวัคซีนเชิงรุกเคลื่อนที่ในพื้นที่ที่เปราะบางและก็มีความเสี่ยงสูง กลุ่มปตท.จึงมีแนวความคิดในการที่อยากจะเข้ามาช่วยระบบสาธารณสุขของประเทศ การจัดตั้งหน่วยคัดกรองและโรงพยาบาลสนามครบวงจร ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันของกลุ่มปตท.จะเน้นการตรวจเร็ว แยกเร็ว และรักษาเร็ว ซึ่งเป็นการตรวจรักษาแบบครบวงจรแห่งแรกที่ภาคธุรกิจเอกชนร่วมกับภาครัฐ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการดูแลรักษาผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึงมากขึ้น กลุ่มปตท.หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดตั้งหน่วยคัดกรองและโรงพยาบาลสนามครบวงจรในครั้งนี้ จะมีส่วนช่วยประชาชนและสังคมในภาวะวิกฤตเช่นนี้ เพราะเราเชื่อว่าคนไทยทุกคนล้วนมีลมหายใจเดียวกัน กลุ่มปตท.พร้อมฝ่าวิกฤตครั้งนี้กับคนไทยไปด้วยกันครับ
จุดคัดกรองนะคะอยู่ที่อาคาร Enco Terminal ตรวจหาเชื้อเชิงรุกเป้าหมาย ตรวจวันละ 1,500 ถึง 2,000 คน ส่วนโรงพยาบาลสนามครบวงจร โครงการลมหายใจเดียวกันทั้ง 3 แห่ง ระดมกำลังของกลุ่มปตท.ทางด้านเทคโนโลยี นวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ เพื่อบรรเทาภาระการขาดแคลนเตียงในกรุงเทพมหานคร มี hospitel 1,000 เตียงรองรับกระจายไปยังโรงแรมหลายๆแห่งในกรุงเทพ รองรับผู้ป่วยที่ส่งต่อมาจากหน่วยคัดกรอง โรงพยาบาลสนามสีเหลือง ผู้ป่วยที่มีอาการหนักขึ้น มีจำนวน 300 เตียง มีระบบออกซิเจน ส่งตรงถึงทุกเตียง หุ่นยนต์คาร่าช่วยเสิร์ฟอาหารผู้ป่วย หุ่นยนต์ฆ่าเชื้อ Extractor UV Robot โรงพยาบาลสนามสีแดง หรือโรงพยาบาลสนาม ICU ปรับพื้นที่ว่างๆ ที่โรงพยาบาลปิยเวช 4 ไร่ รองรับผู้ป่วยหนักได้ถึง 120 เตียง สร้างห้องรักษาความดันลบห้องละ 1 เตียง ซึ่งเป็นครั้งแรกในโรงพยาบาลสนามในประเทศไทย ที่มีทุกอย่างครบเหมือนห้อง ICU ในโรงพยาบาล พร้อมติดตั้งถังออกซิเจนเหลว 10,000 ลิตรท่านผู้ชมคะเราคนไทยนะคะอยู่สู้กับโควิด -19 มาต่อเนื่องเนี่ย1ปีกว่าๆแล้วค่ะตั้งแต่ต้นปี 2563 นะคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะกลุ่มปตท.ได้สนับสนุนช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ร่วมบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะคะรวมเป็นเงินทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ 1,700 ล้านบาทแล้วค่ะ